ถ้านายพลเอกประยุทธ์จะกลายเป็นองคุลิมาน ก็นั่นก็เป็นเรื่องใหม่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่ากรรมที่เคยทำไว้กับพระพุทธศาสนาเนี่ย ผมถือว่าหนักแล้วก็ทำให้มุสลิมเนี่ยเติบโตเติบใหญ่โดยเฉพาะการผ่านร่างพรบอิสลามปรับปรุงจากปีสองสี่ที่พลเอกเปรมออกมาเป็นปีห้าเก้าย้ายมุสลิมจากกรมศาสนามาอยู่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบดำของพลเอกประยุทธ์ร่วมมือกับนายอนุมัติอามัดครับท่านผู้ชมคนนี้สวสงขลาลูกผสมระหว่างแขกบาทานกับแขกมาลายูนะครับเป็นที่ปรึกษาของนายสุรินทร์พิศสุวรรณลูกป๋าบังเปรมกบฏมุสลิมล้มเจ้าครับท่านผู้ชมนี่คือผลงานพลเอกประยุทธ์ที่ทำให้มุสลิมใหญ่ครับบ้านครับเมืองไปอยู่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็เป็นสาเหตุของการขนมุสลิมต่างด้าวเข้ามาในประเทศโดยที่มีบัตรประชาชนให้อย่างไม่จำกัดนั่นคือเรื่องที่เราก็เป็นที่รู้กันอยู่แต่ผมรับปากท่านผู้ชมไว้ว่าวันนี้จะมาเฉลยว่า บิ๊กมุสลิมคนไหนในจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด คนรอบบังเปรมกบฏล้มเจ้าเนี่ยคนไหนสนิทกับแกนนำตาลีบัน ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริง นะครับ แต่แน่นอนครับไม่มีใครยอมรับหรอกครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นภัยต่อความมั่นคง คุณเป็นเพื่อนสนิทสนิทสนมกับแกนนำของคนที่มีความโหดร้ายป่าเถื่อนแล้ว ตามข่าวนี่คืออาวุธยุทโธปกรณ์นี่ อาจจะส่งมาที่สี่จังหวัดชายแดนใต้ มาทางไหนแล้วครับไปไปดูพื้นที่กันเอาเองนะครับแต่ว่ามันคงไม่ขึ้นมาทางเชียงใหม่นะครับอาจจะมาทางมาเลเซีย พวกนี้ทำได้นะครับเพราะว่าเส้นสายเขาคนระดับพระญาติของรัฐกาลันตันเนี่ยทำอะไรก็ได้นะครับเอาผู้ต้องหาที่หนีคดีหมายจับจากฝั่งไทยวางระเบิดแล้วหนีไปมาเลเซียไปอยู่รัฐกาลันตันเป็นพันคนเนี่ยบารมีขนาดไหนแล้วครับ ทำให้ข้าราชการบางคนของไทย ไปรับตำแหน่งดาโต๊ะที่รัฐกาลันตันได้เนี่ยบารมีเขาธรรมดาไหมล่ะครับโจร บี อาร์ เอ็น เนี่ยอาละวาดมา ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยไม่ระคายผิวนายวันนอนะครับบ้านใหญ่โตยังกะวังลูกน้องเต็มบ้านเต็มเมืองมีน้องชายมีญาติเป็นกำนันเป็นนายกอบจเป็นสสเนี่ยใครกล้าแตะล่ะครับเพราะฉะนั้นบารมีขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับผมจะต้องมาเฉลยในวันนี้นะครับเอาละครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้มุสลิมมาลายูอาจจะถูกคำสั่งให้ไม่ต้องมาดูตรงนี้เพราะจะเป็นการหนึ่งเดี๋ยวจะรู้ความลับแกนนำเขาไม่อยากให้มารู้หรอก เพราะว่าถ้ารู้เด็กเยาวชนพวกนี้มันมันฉลาดบางทีมันก็รู้นะครับก็จะไม่เข้ามาดูเยอะแล้วเพราะว่ามุสลิมระดับแกนนำเนี่ยเขาก็จะกลัวว่าถ้าเด็กเหล่านี้รู้ความจริงเนี่ยก็จะเอาใจออกห่าง นะครับ แล้วก็จะเป็นการเพิ่มเรตติ้งนี่คือสิ่งที่ ระดับแกนนำเขากลัวที่สุดคือกลัวว่าสาวกของเขาเนี่ยจะตื่นและรู้ความชั่วของเขา เพราะเด็กเหล่านี้เขาเป็นเยาวชนเนี่ยเมื่อเขารู้บางทีเขาก็ไปคิดนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราพูดมันคือเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชม